สวัสดีคะ
สวัสดีค่่ะ ยูค่ะ
พงค่ะ
ค่ะดิฉัน Diamond Master หฤทัยทวีอภิรดีชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อยู วันนี้ขออนุญาตแทนตัวเองสั้นๆว่ายูนะคะสำหรับยูถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นอะโทมี่พูดถึงเรื่องนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนสนิทของยูท่านหนึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วได้แนะนำอะโทมี่ให้ยูได้รู้จักนะคะสิ่งแรกที่ดึงดูดยูมากที่สุดคือแผนรายได้และความมั่นคงแข็งแกร่งของบริษัทค่ะพอยูมีโอกาสเข้ามาศึกษาแล้วนะคะทำให้ยูมีความประทับใจมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์มีสโลแกนว่า Absolute Quality Absolute Price ค่ะ เพราะว่ามีสินค้าดีคุณภาพพรีเมียม ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ วันนี้ยูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับทุกๆท่านได้รู้จักนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะยูพก buddy มาหนึ่งท่านด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลายูจะให้ buddy ยูแนะนำตัวดีกว่านะคะ
嗨，大家好 สวัสดีค่ะ Sales Master ญาณิศาไส้ผงนะคะ ขอแทนตัวเองว่าอาผงนะคะ ตัวผงเองค่ะยูรู้จักอะโทมี่ผ่านการแนะนำของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนแรกที่รู้จักอะโทมี่ค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจค่ะ เพราะว่าอย่างว่าอะไรนะ เครือข่ายค่ะ แต่ว่ามีอยู่คำคำหนึ่งที่ดึงดูดอาผงให้สนใจอะโทมี่ก็คือคำว่า absolute quality absolute price ก็คือสินค้าดีคุณภาพพรีเมียมแต่ราคาไม่แพงนะคะ ในใจก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้เหรอ เพราะว่าปกติแล้วสินค้าดีมันก็ต้องแพงใช่ไหมคะ แล้วของถูกมันจะมีดีที่ไหน ก็เลยลองซื้อมาใช้ แล้วก็ลองซื้อมากินดูค่ะ ปรากฏว่าใช้ไปใช้ไปดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ ใครๆก็ทักก็เลยยอมรับจากใจเลยว่า Atomy คือ absolute quality absolute price จริงๆนะคะ จนทุกวันนี้ค่ะที่บ้านนะพงนะคะ ก้าวเข้าประตูบ้านค่ะ เป็น Atomy หมดอยู่
โอเคผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไหมนะคะ
เออ โอเค ไม่มีปัญหา
วันนี้เราได้รับมอบหน้าที่นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับ
อือฮะ ถูกต้อง
ทุกท่านได้รู้จักนะคะ
ใช่ เรามีหน้าที่ค่ะวันนี้
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดท่านไหนที่ยังไม่มี
อือฮึ
plan ที่จะไปที่ไหนนะคะ สามารถเปิดเสียงรับฟังเราสองคนได้นะคะ
อือฮึ
แล้วสำหรับบางท่านที่กำลังเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็เปิดเสียงฟังพวกเราไปขณะเดินทางไปด้วยนะพงษ์
โอ้ใช่เลยค่ะ ต้องฟังพวกเราค่ะ เพราะว่าเราทั้งสองเสียงดีเสียงเพราะนะคะ หน้าตาสวยอีกต่างหากนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงหน้าตาเนาะไม่ได้มาพูดถึงเสียงนะคะ อยู่วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Atomy ซึ่งมีสโลแกนว่า Absolute Quality Absolute Price นะคะ เรามาดูกันว่า Atomy ของเรามีสินค้าตัวไหนบ้างที่เป็นของดีแต่ราคาไม่แพงเนอะอยู่เนาะ
ถูกต้องเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราขออนุญาตนะคะมาแบ่งปันเกี่ยวกับความอร่อยดีไหมคะพงษ์
ดีเตรียมมาแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ล่ะแล้วอาพงษ์เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีเอ
เดิน่เดินเดินตัวนี้ละค่ะแผ่นใหญ่ๆนี้เรียกว่า
ย
ATOMY Green Lever นะคะยูเป็นสาหร่ายค่ะสาหร่าย ATOMY ค่ะซองใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
เมื่อกี้เห็นทักทายกับเพื่อนๆเป็นภาษาจีน
ใช่
ถือโอกาสตรงนี้
พอดีพูดจีนได้ค่ะพอดีพูดจีนได้
นะคะวันนี้จะรบกวนให้อาพงษ์นะคะแนะนำนะคะว่าสาหร่ายภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
ไม่มีปัญหาค่ะสาหร่ายนะคะภาษาจีนเรียกว่าหายท้ายอยู่ลองพูดตามนะคะ
ไห่ถาย
หายท้ายเยี่ยมเลยค่ะแต่ซองใหญ่ๆอย่างนี้นะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเราไม่ใช่กินทั้งแผ่นทั้งซองแบบนี้เรามีเคล็ดลับในการกินค่ะนะคะก่อนที่จะเปิดกินนะคะเปิดทานเราต้องแกะแบบนี้ออกก่อนนะคะให้ลมมันออกนิดนึงนะคะลมออกนิดนึงแผ่นใหญ่แบบนี้เราพับค่ะเราพับเป็น4ตอนนะคะ4แผ่น พับกดอย่างนี้นะคะเพื่อให้สาหร่ายข้างในขาด โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ หนึ่งพับแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พับเป็นพับที่2อีกค่ะ
ทานแบบนี้นี่เองใช่ไหมค่ะ
ใช ต้องมีเคล็ดลับอย่างเราทั้งสวยทั้งอันนี้หากว่ากินทั้งแผ่นใหญ่ๆมันก็ดูยังไงอยู่ใช่ไหมคะ
มันจะเลอะเทอะนะคะไม่เป็นกุลสตรีเนาะ
เราใช่ เราก็ต้องดูดีนิดนึง
ค่ะอ๋อแกะแบบนี้
ใช่ค่ะเห็นไหมคะแกะง่ายค่ะ ATOMY กรีนเลเวอร์ นะคะเห็นไหมคะ
น่าสนใจ
เดินเดินเดิน
ว้า ว ออกมาเป็นแผ่นจริงๆ
ที่จริงอะค่ะ ที่จริงเป็นแผ่นใหญ่นะคะตอนนี้กลายเป็นแผ่นเล็กไปแล้วค่ะยูเห็นไหมคะ
โอ้แผ่นเล็กจริงๆนะคะตอนนี้เป็น4แผ่นเรียบร้อยแล้วพงแยกเป็น4แผ่นนะคะเอ๊ะวิธีการกินนะคะพง อยู่มีวิธีนะคะคือสามารถกล่องเก็บนะคะไว้ในกล่องพลาสติกที่อยู่ในบ้านแบบนี้เพื่อที่คงความอร่อยและความกรอบของสาหร่ายได้ด้วยวันนี้เรามาสาธิตนะคะวิธีการเก็บนะคะสาหร่ายคงความอร่อยแล้วก็สะดวกในการหยิบทานด้วย
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วส่วนตัวนะอยู่บ้านไม่เคยใช้กล่อง <laughs> เพราะว่ากินไม่เคยเหลือค่ะยู
อ๋อโอเค
แล้วผมจะบอกให้นะคะว่าสาหร่ายอันนี้ของเรานะคะเป็นสาหร่ายออร์แกนิกค่ะจากเกาะชิงอันประเทศเกาหลีนะคะซึ่งเป็น พื้นที่ปลอดสารเคมีฉะนั้นค่ะสาหร่ายของเรานะคะปลอดสารเคมี 100% ค่ะและนะคะไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพจากไฮโดรลิกด้วยนะคะอันนี้คือสุดยอดมากๆเลยนะคะกินแล้วนะคะได้เรื่องของความปลอดภัยความสบายใจด้วยค่ะยู
ค่ะ โอ้พอพูดถึงแล้ว ผู้หญิงสวยๆอย่างเราก็ต้องกังวลเรื่องความอ้วนใช่ไหมล่ะเธอ
ใช่ใช่ใช่
นะ เรื่องความอ้วนน่ะเวลาเราทานสาหร่ายไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่าสาหร่ายอะโทมี่นะคะ
ค่ะ
Green Lever นะคะย่างมาจากน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์
โอ้โห
100% นะคะจากประเทศใช่ค่ะวิธีย่างนะคะตามท้องตลาดคือใช้วิธีทอดแต่ของอะโทมี่ใช้วิธีย่าง
ใช้วิธีย่าง โอ้ อ๋อ
จากประเทศสเปนนะคะ
โอ้โห
แล้วทำให้ไขมันไม่อิ่มตัวคือไขมันดีนะคะไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะแล้วมันทานได้แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาหารได้ด้วย
อ๋อ โอ้
สุดยอดนะคะ
ทำให้สุขภาพดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และอภงจะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ ATOMY กริลล์ เลเวอร์ ของเรานะคะเห็นไหมคะที่มีเม็ดขาวๆอยู่ข้างบนนี้อันนี้คือเกลือทะเลค่ะทุกท่านอยู่เอ้ยเกลือทะเลค่ะแต่เป็นเกลือทะเลที่ไม่ธรรมดานะคะเป็นเกลือทะเลที่มาจากเกาะชิงอันประเทศเกาหลีซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะคะเรากินแล้วเมื่อกี้เราได้ความปลอดภัยใช่ไหมคะได้สุขภาพดีตอนนี้เราได้ความอร่อยด้วยค่ะยูสุดยอดไหม
อือหือ อืมสุดยอดสุดยอด
บอกแล้วอะโทมี่มีของดีของดีทั้งนั้นค่ะ
อืมเอ้ยเพื่อนรักเมื่อกี้เห็นได้คืออยากกินแล้วอ่ะ
จ้ะ ลงเลยสิคะรออะไร
ขออนุญาตชิมได้ไหม
นี่ไงคะของใครของมันจะใช้มือก็ได้ค่ะใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ
ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ โอเคใช้ตะเกียบนะคะขออนุญาตท่านทุกท่านนะคะชิม
ให้ชิมคนเดียวก็พอเพราะว่าเมื่อกี้
อื ม
ก่อนเข้ารายการนะคะ กินมาแล้วคนเดียว1ซองค่ะ
อืมหอมมากอะพงอร่อยกรอบนะคะ
<laughs> อร่อยไหม บอกแล้วว่าไม่ผิดหวังนะคะ
อืม
นี่นะคะ
สุดยอด
สาหร่ายของเราค่ะอยู่นะคะนอกจากจะกินแบบนี้แล้วนะคะเรายังสามารถนำมาประกอบหรือว่าแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะทำเป็น
อื ม
กินกับอาหารหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ค่ะนะคะตอนนี้ เริ่มหิวแล้วนะคะแต่อันนี้เนี่ยกินแบบว่ากินเล่นๆเพลินๆนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเริ่มหิวแล้วค่ะยูมีอะไรให้อาพงแบบพิเศษไหมแบบอยากจะได้อะไรที่มันอุ่นๆร้อนๆอ่ะ
อื ม ได้ค่ะพงวันนี้เตรียมให้คุณเรียบร้อยนะคะ
เหรอ
ยูขออนุญาตนะคะไปดูวัตถุดิบในตู้เย็นก่อนนะเธอ
โอเค ไม่มีปัญหานะคะ
อืม
thank you นะรอนะนะคะค่ะทุกท่านคะในช่วงที่เรารออยู่ไปหาวัตถุดิบอร่อยๆมาทำให้อาพงทานนะคะอาพงจะขอสรุปสั้นๆนะคะสำหรับ ATOMY กริลเลเวอร์ ของเราว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ 1. สาหร่ายของเราค่ะเป็นสาหร่ายออร์แกนิกนะคะมาจากเกาะชิงอันประเทศเกาหลีนะคะซึ่งปลอดสารพิษนะคะและก็ย่างด้วยน้ำมันมะกอก 100% จากประเทศสเปนค่ะและเกลือนะคะเป็นเกลือทะเลที่มาจากเกาะชิงอันเช่นกันนะคะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมีประโยชน์มากมายนะคะ สำหรับราคาอย่างที่เราบอกนะคะสินค้า ATOMY คือ Absolute Quality Absolute Price ราคานะคะนี่ค่ะ อะโทมี่ กริลเลเวอร์ของเรานะคะใน 1 แพ็คจะมีทั้งหมด 6 ซองนะคะ6ซองนะคะเราจะมีราคาอยู่ 2 ราคาค่ะแล้วแต่คุณจะเลือกนะคะว่าคุณชอบราคาไหนราคาปลีกค่ะแพ็คละ370 บาทนะคะสำหรับราคาสมาชิกท่านไหนที่อยากจะได้ราคาสมาชิกนะคะสมัครฟรีค่ะลดทันทีไปเลยเหลือแค่280 บาทจะได้คะแนน PV ไปอีก 1,500 PV ทีเดียวเลยนะคะหากว่าคุณอยากเลือกราคาไหนก็แล้วแต่ตามใจเลยนะคะตอนนี้นะคะอย่างที่อาพงบอกว่าสาหร่ายของเราค่ะไม่เพียงแต่เอามากินเล่นๆได้นำมาทำอาหารกินกับข้าวก็ได้เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอแนะนำนะคะ ATOMY กริล เลเวอร์ ของเรากันค่ะเชิญค่ะ
สินค้าที่จะรีวิววันนี้ ATOMY กริลเลเวอร์ เพิ่มความเกาหลีให้กับโต๊ะอาหารคุณง่ายๆ ด้วยสาหร่ายทานง่ายไม่มีเบื่อ สาหร่ายเกาหลีออร์แกนิก อุดมไปด้วยแร่ธาตุไร้สารเคมี เกลือที่ใช้ก็เป็นเกลือทะเลจากธรรมชาติ ส่วนเรื่องความมันที่ทุกคนอาจจะกังวล ไม่ต้องห่วงครับ เพราะน้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ออร์แกนิก มีประโยชน์กว่า ดีต่อสุขภาพกว่า ว่าแต่ทำไมหน้าตามันต่างจากของบ้านเราจัง อ้าวนี่ของไทยมันเป็นสาหร่ายทอดไว้กินเล่น ส่วนนี่สาหร่ายย่างจากเกาหลีไม่ใช่ทอดนะ กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดี ผมเชื่อเลยนะครับว่ายังมีคนส่วนใหญ่งงกับวิธีการกินสาหร่ายอยู่ ใครไม่รู้มาจะบอกให้ 1. ใครเป็นบ้างครับ เปิดมางงไปเลย แผ่นใหญ่เท่าฝาบ้าน มันกินยังไงล่ะเนี่ย ฉีกฉีกแทะแทะม้วนม้วนๆใส่เข้าปากซะเลย เอาใหม่นะครับ ด้วยวิธีแบ่งสาหร่ายให้พอดีคำแบบไม่ต้องเลอะมือ ตัดมุมเพื่อไล่อากาศในถุงออก พับครึ่งพับครึ่งให้เป็น4ส่วน รีดให้เรียบๆ แล้วแกะซองจากด้านหลัง แต่แตน เราก็ได้สาหร่ายแผ่นพอดีคำเก็บใส่กล่อง สะดวกต่อการกินในครั้งถัดไปได้เลย 2. ใครเป็นบ้างครับ งงว่าทำไมสาหร่ายกินเล่น ถึงมีน้ำมันและเกลือขนาดนี้ ไม่ต้องงงครับ เพราะเขากินเป็นกับข้าวนั่นเอง ใครที่ยังนั่งกินเล่นเค็มๆเปล่าๆอย่างเดียว เอาใหม่ครับ เรามาลองกินตามวิธีชาวเกาหลีกันบ้าง วิธีที่ 1 ตักข้าวลงสาหร่าย เข้าปาก วิธีที่ 2 เอาสาหร่ายห่อข้าว เข้าปาก วิธีที่ 3 เอาข้าวแปะสาหร่าย เข้าปาก วิธีที่ 4 ช้อนตักข้าวแปะสาหร่าย เข้าปาก จะกินเล่นทานเฉยๆ กินกับข้าวเปล่า หรือกินกับกับข้าวอื่นก็ได้ ลองหลายๆแบบดูนะครับ อร่อยนะ จีบอกให้ 3. ใครเป็นบ้างครับ เบื่อของคาวเต็มที จะคิดทำเมนูของหวานกับสาหร่าย แต่ดันไม่มีพรสวรรค์เสียเลย เอาใหม่ครับ ไม่ต้องลำบาก เอานี่ไป อะโทมี่แซนด์วิชเลเวอร์สาหร่ายในรูปแบบขนมที่ได้สุขภาพ พร้อมกับธัญพืชแบบเต็มคำ กรอบกรุบหวานมัน แล้วยัง healthy อีก เอาล่ะครับ น่าจะตอบข้อสงสัยของทุกคนได้แล้ว ต่อจากนี้เรามาเริ่มวิถีใหม่ในการกินสาหร่ายที่สะดวกขึ้น อร่อยขึ้น และหลากหลายมากขึ้นกันดูนะครับ แค่กินถูกวิธีก็เป็นโอปป้าเกาหลีเฉยเลย อย่าลืมไปลองกินดูนะครับ
ทุกคนคะตอนนี้ยูกลับมาแล้วค่ะยูเตรียมของมาให้ผงด้วยนะคะยูเตรียมอะไรมาทำมาให้ผงกินคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นพระเอกของบริษัทอะโทมี่เลยนะคะ
โอ
ก็คือบะหมี่
้ คืออะไรคะ
ราเมนเกาหลีนะคะ
อ๋อ อะโทมี่ potato ราเมนค่ะหิวอยู่พอดีเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ผมทราบไหมว่าในหนึ่งซองนะคะ
อืม
มีมันฝรั่งถึง 5 ลูกนะคะ
อื
มีอยู่
ม
90 กรัม
อืม
นะคะ อร่อยมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะต้มให้อาผงทานเลยแต่ว่าก่อนทานนะคะ
โอเค
เราก็จะมีเครื่องเคียงนะพงสามารถที่จะใส่เข้าไปในหม้อของเราเพื่อสร้างสีสันความอร่อยให้กับเราได้นะคะ
โอเค
เดี๋ยวมาแนะนำก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเธอเอ้ยอร่อยจริงๆนะคะ วันนี้จัดมานะคะ เต้าหู้ค่ะ เห็ดหอม แฮม กิมจิที่เธอชอบกินน่ะจำได้ไหมนะแล้วก็มีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวยูนะคะ จะเปิดหม้อแล้วก็ต้ม
จะบอกว่าหิว ให้รีบใส่มาม่าเร็วๆ โอ้น้ำเดือดแล้วโอ้โหหม้อนี้สวยไฮโซนะคะยู
ค่ะ หม้ออาโทมี่ไม่ได้คุกอาโทมี่ค่ะพงน่ารักไม่มีที่จับตุ๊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 บด้วยมาของเธอมา
หม้อจากไหนคะน่า มีเขามีเป็นคู่ค่ะ
เนี่ย อ๊บนะคะปลอดภัยนะคะ
ใส่มาม่าเร็วค่ะ คุณพี่คะ
โอเคนะคะ
คุณน้องหิวค่ะ
เรา ต้องรีบนะคะ เราก็ตัดซองราเมนของเรานะคะ
โหสองใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆอันนี้เป็นมันฝรั่ง5ผลใช่ไหมคะ
โอ้ ซองใหญ่มากๆนะคะโอ้ ถูกต้องค่ะ เป็นมันฝรั่ง5ผลนะคะ
โอ้ มีเทคนิคนะคะผงอยู่บ้านนะผงจะใส่ผักอบแห้งก่อนค่ะยูเพราะว่าเวลาใส่ผักอบแห้งก่อนนะคะใส่แล้วแล้วก็ใส่ราเมนลงไปอะค่ะก็จะพอ
อันดับแรกนะคะ
ราเมนสุกแล้วผักก็จะเปื่อยพอดีไงคะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเทลงไปนะคะ แล้วก็ผง อันนี้คือ
ผงพริกค่ะผงพริกสีแดงผงพริกเกาหลีมันสวยอยู่แล้วอะนะโอ้โหสวยแบบ
พริกค่ะ ใช่ค่ะสีแดงสดนะคะ
ใช่เห็นว่าเป็นสูตรต้นตำรับเกาหลีเลยค่ะผงพริกนี้สีแดงสดใส สวยสีสวยมากอยู่
ค่ะ แล้วตามด้วยเส้นบะหมี่ราเมนนะคะ เฮ้ยเธอ
ต้องสองห่อใช่ไหม
สองห่อนะโอเครบกวนช่วยยูนิดนึงนะคะ
แกแล้วนะ หิว แล้วต้องอันนี้
เราจะได้ทานด้วยกันดีไหมคะโอ้วันนี้
โอเคโอเค
มีของอร่อยนะคะโอ้
ใส่อันนี้ก่อน
ใส่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ใส่พร้อมกันก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ อร่อยนะคะตอนนี้คือหิวมากนะคะเธอเอ้ยหิวหิวหิว่
ใช เพราะว่า
หิวสุดๆเลยนะคะ
เวลา
หิวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใกล้ๆเที่ยงก็จะหิวแบบนี้ค่ะ
อืม
โอ้ทรงใหญ่มากเราจะกินหมดไหมนี่
อร่อย ค่ะสามารถที่จะแบ่งเพื่อนๆทานนะคะเดี๋ยวเรากินแบบอร่อยได้เลยโอ
หอมหอม้
ยเธอดูสีแดงนะคะ หอม หอมหอมหอมนะคะ เราสามารถที่จะจัดนะคะ
โอ้พริกอันนี้หอมจริงๆพริกหอม หอมหอม
อืม ค่ะโอ้โหเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะเรามาช่วยกัน จัดสีสันให้อุ่ม น่าทานนะคะ โอ
กว่าจะสุกนานไหมคะเนี่ย
้ ไม่นานค่ะไม่นานค่ะเป็นอะไรที่แบบ
เพราะว่าหิวหิว
ค่ะ อืม แบบหนึ่งนะคะ
อันนี้คือใส่ไปอาพงอยู่บ้านนะพงใส่นี่ด้วยนะใส่ไข่ใส่กับหมูสไลด์อ่ะ
เออ อืมได้เลยค่ะสามารถตอกไข่นะคะ ของตัวเองชอบนะคะสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ
พริกต้องใส่ตอนนี้เลยไหม
ใส่ไปเลยค่ะพง
โอเค
เพราะว่าเธอชอบทานเผ็ดฉันก็ชอบทานเผ็ดดังนั้นเราก็สามารถทานด้วยกันนะคะ
โอ้
เพื่อนรักมีอะไรก็ต้องแบ่งปันทานด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาหม้อ แป๊บนึงนะคะ
Atomy Potato Ramen ของเรานะคะยูจะบอกให้ว่าสำหรับท่านที่ไม่กินผงชูรสนะคะสบายใจค่ะเพราะว่าเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะกินอร่อยได้สุขภาพด้วยนะคะตอนช่วงที่เราสุกตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอแนะนำขั้นตอนการผลิต
อืม
Atomy Potato Ramen นะคะจากโรงงานโดยตรงเลยค่ะว่า
อืม
การผลิต เนี่ย Atomy Potato Ramen นั้นนะคะเขาพิถีพิถันยังไงเชิญชมเลยคื่ะ
ค่ะ อ่า อ ม
ที่สุดของสินค้า
ที่สุดของสินค้าจำนวนการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อคนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก คนเกาหลีหนึ่งคนบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูงถึง 74 ซองต่อปี ความรักที่คนเกาหลีมีต่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสูงมากถึงขนาดนี้ แต่ว่า เมื่อก่อนฉันทานบ่อยมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทานแล้วเพราะห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ อร่อยก็จริงค่ะ แต่ฉันกังวลตรงที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนี่แหละค่ะ แฮมเบอร์เกอร์กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถือเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าไม่ดีต่อสุขภาพมาก และนี่คือสิ่งที่เราจัดเตรียมเพื่อกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ รู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีเฉพาะที่อะโทมี่กันไหมคะ เลิกอคติคิดว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแค่อาหารขยะได้แล้วค่ะ เรามารู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ อย่างอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามากันที่แซรมฟู้ดบริษัทคู่ค้าที่ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูประดับพรีเมียมที่หาได้ที่อะโทมี่ที่เดียวเท่านั้น ว้าว ได้กลิ่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอมๆตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะเนี่ย ตามกลิ่นหอมๆที่ลอยมาเย้ายวนใจถึงหน้าประตู กลับเจอภาพที่ทำเอาพิธีกรของเราถึงกับอึ้ง เพราะในออฟฟิศพนักงานต่างกำลังตั้งใจทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันอยู่นั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นเวลามื้อเที่ยงก็จะดูเร็วไปหน่อยนะคะทำไมทุกคนถึงอู้งานมานั่งทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตั้งแต่เช้าแบบนี้ล่ะคะตอนนี้พวกเรากำลังตั้งใจทำงานกันอยู่ค่ะคุณกำลังทำงานงั้นเหรอคะ ความจริงแล้วที่นี่ก็คือห้องประเมินคุณภาพทางรสสัมผัส โดยทางบริษัทจะให้ผู้ตรวจสอบหลายคนมารวมตัวกันทำการประเมินและตัดสินรสชาติของผลิตภัณฑ์ ซึ่งพวกเขาจะต้องมาประเมินคุณภาพทางรสสัมผัสของอะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในห้องนี้ทุกวัน เราไปกันต่ออีกที่หนึ่งดีกว่าค่ะฉันกำลังเตรียมวัดระดับความเค็มของผลิตภัณฑ์อยู่ค่ะ อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่มังสวิรัติที่ทำจากมันฝรั่ง ตัวเส้นผลิตจากแป้งมันฝรั่งของประเทศเกาหลี โดยใช้มันฝรั่งถึง 5 ลูกทำให้เส้นมีความเด้งดึง ส่วนผักอบแห้งอย่างเห็ดหอมต้นหอมแครอทสาหร่าย ก็เป็นผลผลิตในประเทศเกาหลี แม้แต่ผงน้ำซุปก็ใช้พริกป่นเกาหลี เพื่อเพิ่มความเผ็ดให้กับน้ำซุป และยังมีส่วนผสมของเส้นใยอาหาร จากกะหล่ำปลีถึง 450 กรัมอีกด้วย อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้เฉพาะผลผลิตทางการเกษตรในประเทศเกาหลี โดยไม่ใส่สารชูรส รสชาติอร่อย แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย อะโทมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียดยิบตั้งแต่เส้นไปจนถึงผงน้ำซุป ระบบควบคุมคุณภาพและสุขอนามัย เป็นระบบที่ใช้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ และยังมีการตรวจสอบเป็นระยะ เพื่อรักษาและควบคุมคุณภาพที่ดีที่สุดเอาไว้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมังสวิรัติที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ทำยอดขายได้ถึง 450,000 กล่องต่อปี หรือประมาณ 10,000 ล้านวอนต่อปี แซรมฟู้ดตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ พร้อมกับคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อยู่เสมอ จึงทำให้คุณภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงมุ่งมั่นที่จะวิจัยต่อไป เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของสินค้าที่ทุกคนสามารถบริโภคกันได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ได้รับชมวิดีโอของเราแล้ว กับขั้นตอนการผลิต Atomy Potato Ramen นะคะ พิถีพิถันขนาดไหนนะคะ เราสบายใจระวังใจได้เรื่องของเรื่องตอนนี้ อะโทมี่ราเมนของเราน่าจะใกล้สุกแล้วนะคะยูเปิดเลยไหมคะ
ถูกต้องค่ะขออนุญาตเปิดหม้อเลยดีไหมคะ
โอเค
เอต้องใช้ที่จับนะคะเพราะว่าเรากลัวฝามันจะร้อนมือนะคะ
ระวังนะคะระวังนะคะอ๋อ ยังดี อะโทมี่พิถีพิถันนะคะ
อื ม อืม อพง
โอ้โห กินได้เลย
สีสันนัวๆนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่นะคะขออนุญาตนะคะโรยด้วยสาหร่ายกริลเลเวอร์ของเราเราสามารถเติมแบบนี้แต่งนะคะให้สีสันน่าทานได้เลยช่วงกลางวันแบบนี้ค่ะ
ใช่ไหม หยิบได้เลย อ๋อ โอ้ย
เมนูอะไรนึกไม่ออกต้องราเมนค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ หน้าจอหน้าจะเป็นจออะไรก็แล้วแต่นะคะหากว่ายังไม่ได้ต้มนะคะรีบไปเลยค่ะจะได้ทันกับพวกเรานะคะกินพร้อมกันทานพร้อมกันนะคะ
อืมใช่เลยค่ะโอ้กินได้เลยนะคะ
ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้ รอมาตั้งนาน <laughs>
รอมาตั้งนานนะคะจุดเด่นนะคะของเราก็คือมาจาก
โอ้โห
มันฝรั่งนะคะพง
เส้น หนานุ่มแบบอันนี้
โอ
เอาสาหร่ายนิดนึง
้ ตามสบายเลยนะคะวันนี้คือวันของคุณค่ะ
โอ้
จัดให้คุณเต็มที่นะคะ
ว้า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 
อืมสาหร่ายนะคะ
เอาอีกเยอะหน่อยนะเอาอีกเยอะหน่อยนะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะตามสบายเลยนะคะ
เรากินก่อน เอ๊ะ ลืมอันนี้ของโปรดฉัน
อืม อะไรคะ อ๋อดีเลยค่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชอบทานผักใช่ไหมคะ
ชอบกินแต่เรียกไม่เป็นกิมจิ
อืมกิมจินะคะเป็นอะไรที่อร่อยมากอู้
ดูฉันกินแล้วกัน
เออกินกิน อืมฉันก็น้ำลายไหลไปเนาะเป็นไงบ้างเอ่ย
ยังไม่ได้กิน
อ๋อเหรอ
โอ้ร้อน
อ๋อร้อนร้อนร้อนระวังระวังนะคะ
ทุกคนมันหิว
อ๋ออ๋อช่วยเป่าไหม อืม ระวังร้อนปาก รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
เส้นความรู้สึกอธิบายนิดนึงค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
แบบเส้นเหมือน เส้นบะหมี่สดอะ เหมือนสดๆแล้วก็ เมื่อกี้เห็นสีแดงๆนะคะผมเป็นคนไม่กินเผ็ดไม่เผ็ดค่ะอยู่พอดีพอดี
อืม อืมอืม
อร่อย แล้วเราใส่เครื่องไปใช่ไหมมีกิมจิด้วยแล้วก็มีกลิ่นกิมจิด้วย
โอ้เป่าได้ค่ะคุณเธอเดี๋ยวปากนะคะปากคุณจะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่สบายเนาะ
ปากทั้งหนาอยู่แล้ว
อืมเอาพง
อัน
พงเธอรู้เปล่า
นี้คืออะไรนะสาหร่าย
สาหร่ายนะเธอรู้เปล่า บะหมี่ตรงเนี้ยนะคะมีความพิเศษนะคะคือมันจะมีหนึ่งซองนะคะจะมีน้ำผักที่หวานมาก
ผักอย่างนี้ใช่ไหมน้ำ
นะคะ ใช่ใช่ น้ำผักจากใยนะคะอาหารของกะหล่ำปลี450กรัมนะคะสำหรับท่านที่ทานมังสวิรัตินะคะสามารถทานได้ตามสบายได้เลยแต่สำหรับท่านที่ไม่ทานมังสวิรัติสามารถเติมนะคะแต่งเติมเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เข้าไปใส่ไข่ก็ได้นะ
อ่ะกินต่อกินต่อ
ต๊อกต๊อก
ตอนนี้ช่วงโควิดนี่อันนี้ไม่ให้เธอกินนะ
อ๋อกลัวติดเชื้อใช่ไหมคะเดี๋ยวเราใส่ไข่ว้าว
เดี๋ยวฉันเรียนกัน ว้าวไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็นแบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
น้ำ
โอ้อร่อยอร่อยอร่อยมากจริงๆน้ำลายไหลไหมคะรีบๆนะคะยังทันยังทันยังทันอร่อยจริงๆค่ะเนี่ยกินหมดแล้วเมื่อกี้กลิ่นหอมๆก็ยังอยู่ในปากเลยค่ะยูเดี๋ยวผมมา
เนาะ
สรุปอีกนิดนึงนะในจุดเด่นของ Atomy Potato Ramen นะคะของเราเป็นมันฝรั่ง 5 ผลใช่ไหมคะและก็เป็นผักอบแห้งจากเกาหลีนะคะ
ผลใช่ค่ะ 5 ผล
แล้วผงซุปเป็นสูตรต้นตำรับของเกาหลี
ถูกต้อง
มีใยอาหารด้วยใช่ไหมคะเพราะว่ามีกะหล่ำปลีนะ
ใช่ค่ะ 450 กรัมค่ะสารอาหารดีมากนะคะ
ฉะนั้น ดีต่อลำไส้นะคะ เห็นได้เลยนะคะว่า ของเราอะค่ะเราใส่ใจพิถีพิถันคุณภาพแตกต่างตั้งแต่วัตถุดิบเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ
หากว่าท่านที่ยังไม่เคยลองนะคะรีบสั่งซื้อค่ะรีบสั่งซื้อนะคะราคานะคะ1กล่องของเราจะมี24ซองนะคะ
ค่ะ
24ซอง เหมือนกันค่ะ
แบบนี้ค่ะผม
ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะซองหนึ่งหน้าเท่ายานิสาเซ่ผงค่ะยาอันหน้านะคะ ใน1กล่องจะมี24ซองค่ะราคาปลีกนะคะ 1,380 บาทค่ะราคาสมาชิกประหยัดไปทันทีอยู่ เหลือแค่980 บาทนะคะได้ตึงๆ
จริงๆ
5,000 PV นะคะ
พันพีวี
PV เยอะอีกต่างหากนะคะไม่ธรรมดาค่ะบอกแล้ว Atomy Absolute Quality Absolute Price นะคะ
Absolute Price ค่ะ
สมัครสมาชิกยังไงคะ
คุณเธออันนี้แหละสำคัญที่สุดนะคะ
ใช่อยากได้ของถูก
มีท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ สามารถติดต่อสอบถามจากท่านที่เขาส่งลิงก์ให้กับคุณ หรือว่าชวนคุณฟังวันนี้ของพวกเรา สามารถสมัครสมาชิกนะคะ ฟรีค่ะ แล้วมีได้ราคาคุ้มพิเศษนะคะ แล้วก็ราคาดียังไม่พอนะคะ สินค้ายังดีมากเลยพงษ์
อ๋อฮะ นี่จะบอกให้นะ
สุดยอดจริงๆ
อาพงอ่ะกว่า30 ปีค่ะ ซื้อกินซื้อใช้แบบขาดดุลมา30 กว่าปีค่ะยู
แสดงว่าเธอก็อายุมากกว่า30
นะ
ปีเยอะเลยใช่ไหมอายุ
ถูกต้องฉันขาดดุลมา30 กว่าปีเธอก็ขาดดุลมา30 กว่าปีเหมือนฉันนะคะแต่ตอนนี้อะโทมี่ไม่ทำให้เราขาดดุลแล้วจะยูจ๋า
อายุเท่ากัน โอ้คำนี้
พูดต่อเดี๋ยวกิน
ถูกใจฉันมากที่สุดเลยพงษ์ขาดดุลมา30 ปีโอ้เยอะมากนะคะ เพียงแค่คุณสมัครสมาชิกนะคะ คุณเปลี่ยนแค่สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วปรับมาใช้ของบริษัทอะโทมี่จากรายจ่ายที่คุณจ่ายประจำมาค่ะ คุณสามารถกลับคืนมาเป็นเงินสดให้กับคุณ แล้วก็มีเงินเข้าไปในกระเป๋าของคุณ แบบนี้อาพงษ์ เอาเปล่า
เอา นี่
เธอพักก่อนมาคุยเรื่องของพวกเราก่อนนะเธอ
กิ นสาหร่าย กินบะหมี่ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันสระผม ทาเนื้อทาตัว ไม่ขาดดุลอีกต่อไปนะคะ นี่คือ อะโทมี่ค่ะ Absolute Quality Absolute Price สินค้าดีราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เวลามันพอสมควรแล้วนะอยู่
โอ้สงสัยเธอกินนานไปหน่อยค่ะพงษ์
หมด เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ จบแล้วจะได้กินต่อค่ะนะคะเดี๋ยวกินด้วยกันกินพร้อมกันนะคะ
เออ ดีเลยค่ะ
ท้ายสุดนี้ขอฝากทุกท่านนะคะ
ค่ะ
กด Subscribe ATOMY Thailand ทาง YouTube นะคะ กด Subscribe ด้วย แล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะ
ODS ออนไลน์ของเราด้วยนะคะ หวังว่าเราทั้งสองคนนะคะ จะได้พบกับทุกๆท่าน
อย่าลืมนะคะ
ในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็แล้วแต่นะ
ใช่ค่ะพงษ์
คะ วันนี้ทั้งอภงและยูนะคะเพื่อน
ค่ะ
love กันสองคนขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะพบกันโอกาสหน้าค่ะจะพร้อมกัน
อืม ค่ะ
3 2 1 สวัสด
3 2 1 สวัสดีค่ะ
ีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
พบกันใหม่นะคะ
ย